ศิลปินฝ่ายชายทีมงานพบกับพระเอกยอดรักเอกลาภนะครับ กราบพระรับใจกับทุกท่านด้านหน้าเวที และติดตามไปด้วย พระเอกน้องตัว หรือว่าน้องรุ่งอรุโณทัยครับขวามือสีเหลืองก็พระเอกน้องเพชร หรือน้องตะวันฉายร่างน้อยนะครับ และติดตามไปด้วยน้องโบนัสหลานพงษ์พัฒน์พร้อมด้วยน้อง อปอนะครับนี่ครับ และติดตามมาด้วยน้องโนเกีย นะครับ เดี๋ยววันที่สามสิงหาคมนี่วันเกิดก็จะบินไปนอกแล้วครับนี่ครับไปโชว์ที่เมืองนอก
ไรคนกดขี่ มีคุณค่า ผมมีชื่อว่า อาคม มา ศึกษา พาเหมาะสม ตามคารมสุขล้น
อนาคต ในวันข้างหน้า ก็ปรารถนา แน่วแน่ ไม่บิดเบือน เชื่อนแช ไม่ให้พ่อแม่ มองมน
เรื่องรัก ไม่ภาคเพียน ผมหวัง จะเปลี่ยนชีวิต คิดอยากจะเด่น เป็นบัณฑิต ก็ต้องมันคิด ขุดค้น
รู้อะไร ก็ไม่สู้ รู้กับเรียนรู้วิชา อุตสา หะ มานะอุตสาหตำรับตำราเริ่มต้น
พ่อแม่ทำนา กันมานานนัก จึงได้พ้นจาก ความจน
ถึงหนูเป็น
ศิษย์รุ่นหลัง ที่นั่งฟังรุ่นพี่ เปรียบคู่แบบนู้นแบบนี้ ผมเองก็มีความรู้ คนที่ปิดทองหลังพระ ก็นั่นแหละนะคือครู
นี่ครับเสียอ้อมจะร้องโบตัสครับหลานชายพงษ์พัฒน์
หนู โนเกียเนกลาบ มาขอความ เมตตา ขอกราบคุณนายคุณนา โปรดเทศนาหน่อยนอ หนูอยากได้เงินซื้อบ้าน สักล้านสองล้าน กับพ่อ
นี่ครับ ยังขาดอีกร้านนะครับพ่อมันมีอยู่ร้านแล้วครับ ยังขาดอีกร้านครับที่พ่อมันมีอยู่แล้วร้านนะครับ
ล้านบาทเหรอครับ
หัวล้าน
ร้านหัว
ครับพี่
น้องทั้งสองของพี่
สวัสดีครับพี่
ตอนนี้เราก็ได้จากบ้านกันมานานแล้วมาร่ำเรียนกันจนจบตำรับตำราพี่มีความคิดเห็นว่าอยากจะชวนน้องๆเนี่ยกลับบ้านไปหาพ่อหาแม่สักที
โอ้โหพี่ พูดถึงพ่อกับแม่ตอนนี้น่ะฉันทั้งสองคนน่ะเรียนจบแล้ว ก็ว่าจะกลับบ้านติดตามพี่ไปเหมือนกัน
เอาอย่างนี้พี่ถ้างั้นวันนี้พวกเราก็เดินทางกลับบ้านดีกว่าพี่ว่าไง
ถ้าเราเห็นดีด้วยพี่จะไปขัดทำไมพี่จะคิดถึงบ้าน แล้วเราล่ะ
ส่วนผมนะพี่ยังเรียนไม่จบ ผมกับน้องๆก็เลยต้องอยู่เรียนต่อไว้เรียนจบแล้วผมกับน้องๆจะรีบตามกลับไปนะพี่
ใครก็รีบๆตามพี่ไปนะ
ผมก็เหมือนกันครับพี่
แล้วเองอะไปด้วยป่ะ
ไปด้วยกันไหม
ไปกับพี่
ดีมาก
งั้นเราไปด้วยกัน
เออ รีบเดินทางเอยอย่าอยู่ช้า กลับบ้านเรา
ขอบคุณเจ้าของรางวัล
จะดีกว่า
นี่ครับ
นะพี่เจ้า
น้องโนเกียวันที่สามสิงหาวันเกิดครับเดี๋ยวจะบินไปนอกเลยครับตอนนี้
ไปด้วยกัน
เพราะตัวเราเฝ้าคิดถึงเอ่ยพ่อแม่เรา ไม่รู้จะเป็นอย่างไรเรา เฝ้าคะนึงรีบไปเถอะไป
โอ้ยเกียร์รับหน่อยรับไม่ติดพ่อเลยว่ะเฮ้ย